เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน อุ้ยเสียงโซน นมเปรี้ยว เว้ ต้องมีนมเปรี้ยวด้วยเหรอ ลืมนมเปรี้ยว ไม่ ตา นมเปรี้ยวผลไม้รวม เยลลี่กี่อัน ไม่รู้ตามใจชอบ <laughs> ถ้าตามใจชอบไม่กี่อันดี เจ้าสีขาวอีกแล้วอ่ะบ้าบอจริง Yummy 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 กระดาษไข อ้าว ฮัลโหล ยุยยุยยุย จะแข่งกับฉันใช่ไหมอ้าวสะบัดฉัน ไอ้ยะ กินได้ มั้ง ดุบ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  หั่นเจลลี่สีสีที่เป็นรูปกรวย
โอ๊ยออกอันนึงเสียดาย ไม่ทำตกเอ้ย
นี่คือหน้าตานะคะ นี่คือหน้าตาค่ะ นี่ หนูเพิ่งเห็นว่ามันไม่ต้องใช้กระดาษไขเลย
2,000 years later.
อู้อะ อุ้ย มัน <laughs> เนื้อเค้กเยอะกว่าเนื้อวุ้นเยอะเลยอ่ะ เนื้อวุ้นมีแค่นี้เอง หรือว่าถาดเรามันใหญ่ไปหรอทุกคน อร่อย หนูชอบนะคะ หนูชอบอร่อย